เอาแล้วนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะฮะวันนี้ผมZULUก็จะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองก็เป็นเซิร์ฟเดิมเลยก็คือเซิร์ฟ jailbreak นั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตำรวจนะหลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยผมได้เล่นเป็นโจรไปหรือสอนวิธีการเล่นเป็นโจรไปแล้วก็บอก จุดซื้อ รถเฟอร์รารี่นะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตำรวจนะ โอเคก็ โอเคมาเล่นกันเลย นี่กดคลิกนะฮะกด play ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายทหารตรงนี้ก็จะมีอะไรสักอย่าง ผมจำได้ว่าในนี้มันจะมี นี่อะไรอะ ทหารอะไรด้วย โอ้ เฮ้ยค่ายทหารดีนะเนี่ย โอ้ผมเพิ่งรู้ เฮ้ยเอาปืนนี่ออกก่อน เอาออกสิ นี่กดใช้ชึบชึบ โอเคเอาระเบิดมาด้วยนะฮะผม นี่นะฮะ โอเคนะก็พวกปืนต่างอะไรต่างๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการคือ sniper และคือถ้าเราเล่นเป็นโจรเนี่ย ป่วนตำรวจได้สบายมาก ซึ่งไม่รู้ปืนนี้หรือปืนเนี้ย นั่นแหละคือยิงแรงมากนะฮะถึงจะ reload ช้าก็ตาม ส่วนพวกระเบิดตรงนี้ผมต้องการ RPG อย่างแรง ตรงนี้ก็อันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้แค่กล่องกล้องสองทางไกลไว้สอง อะไรพวกเนี้ย จำได้ว่ามันมี ที่ค่ายทหารนะฮะมันจะมี UFO อยู่นะฮะที่ จะมีแค่ตำรวจเท่านั้นที่สามารถเข้าได้ นี่ไง เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ เฮ้ยแต่ UFO นี่คือมีแค่ตำรวจเท่านั้นนะฮะที่สามารถเข้าได้ดังนั้น ผมจะเก็บตังค์ซื้อ UFO นั่นเองแล้วก็จะมารีวิวกัน โอเคเดี๋ยวเรา ขับรถไปที่ ไม่สิขับเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า ไม่ดีกว่าเอา คือบอกอย่างนะคือเวลาเราเป็นโจรเนี่ย แล้วเราไปกดที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเราไม่สามารถกดขึ้นอย่างนี้ได้นะฮะ คือ เวลาเราเป็นโจรเนี่ยแล้วเราเจอเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจจอดอยู่เนี่ยเราก็แค่ทำการแบบ จะเรียกว่าดีอะเดี๋ยวเป็นนี้ปุ๊บแล้วมันจะมีเขียนคำว่า hack อยู่อะคือกดค้างไปเรื่อยๆจนมันโหลดเสร็จฮะก็คือเราก็จะมาซื้อขึ้นได้แล้วคือมันเป็นการแฮกคอมพิวแฮกเฮลิคอปเตอร์ของ คุณ ชื่ออะไรวะตำรวจนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่สถานีไม่สิศูนย์ใหญ่กันเลยนะฮะ โอเคนะผมขออัปเดตข้อมูลอีกทีคือตอนนี้ผมก็หลังจากคลิปนั้นผมก็ได้ซื้อเครื่องยนต์เลเวล5นั่นเอง เดี๋ยวดูนะฮะ เห็นไหมฮะออกตัวโคตรเร็ว ออกตัวเร็วมาก ออกตัวเร็วมากนะฮะแต่ไอ้ตรงนี้ อ๋อโถตกใจหมด ออกตัวเร็วมากแล้วผมก็ได้ซื้อ engine มาด้วยนะฮะไม่สิ engine ก็คือเครื่องยนต์นี่แหละเลเวล5นะฮะออกตัวเร็วมากแล้วผมก็ได้ซื้อสีรถมาเท่มากเท่โคตรเท่เลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าออกตัวเร็วมากสิ่งที่ผมอยากซื้อตอนนี้ก็คือไอ้พวกอะไรต่างไอ้พวกของตกแต่งอื่นอะไรต่างๆพวกเนี้ย นะฮะ แล้วก็ไอ้ glower คือระดับความสูงต่ำของรถนะผมปรับไว้สูงสุดเลยเพราะว่า เวลาเราเจอไอ้พื้นที่อย่างเงี้ย แล้วเราปรับรถต่ำสุดเนี่ย รถสปอร์ตเราไม่สามารถขับ ผ่านได้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูความเร็วของผม ขนาดถอยหลังยังเร็วเลยนะฮะ เนี่ยผมใกล้ขับตามทันแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนรอจับอยู่นะฮะไม่ต้องห่วง อุ้ยโอ้ยอ่า โอ้ยเออ นี่ไง ไม่เป็นไรนะฮะคือรถผมเนี่ย บอกเลยว่าไม่ใช่เล่นๆดังนั้นอย่ามาดูถูกนะฮะ มาได้เวลาจับผู้ร้าย นี่ รถราคา200,000ก็ขับเร็วได้เหมือนกันนะ นี่ ไปไหนละ ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกฮะนี่คือรังโจรทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น แต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็น ไม่สิไม่เห็นดิผมได้ยินว่ามีคนยิงปืน AK อยู่ นี่ไง เจอตัวละ นี่ไง นี่จับเลยนะฮะ อย่ามาดูถูกพลังของเฟอร์รารี่นะเฮ้ย นี่ฮะความเร็ว สุดขีดเลย นี่ เร็วมากเลยนะผมบอกไว้เลยแป๊บเดียวก็ถึงฝั่งนู้นแล้ว รับรอง ไอ้คันที่น่าจะแซงผมได้ก็น่าจะมีพวกรถราคาล้านขึ้นแล้วใส่พวก เขาจะเรียกว่าไงดีอะ ไอ้พวก เครื่องยนต์เลเวล5นะฮะ อย่างเช่นไอ้มอไซค์เมื่อกี้เป็นราคา1 ล้านนะบอกเลยว่าเร็วมาก โอเค ส่วนตรงนี้ผมก็เอ้ยเดี๋ยว ได้ยินแต่ผมจะไปดับ โจรตอนนี้มันรู้ทิกแล้วนะฮะมันจะไม่ออกตรงนี้มันจะไปออกตรงนู้น เปิดเปิดเปิด นี่ล็อกรถเลยนะเดี๋ยวมีคนขึ้นมา นี่แค่รอ เฮ้ยอ้าวอยู่ตรงนู้นว่ะ จุดจี้แน่ มันไม่มายิงผมนะเฮ้ยอ้าว อ้าวมันออกหนีเลยนะฮะคุณจบแล้ว ส่วนไอ้ที่เห็นลอยๆนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์ราคา1 ล้าน ผมจะไม่ซื้อนะเพราะผมชอบขับรถยนต์มากกว่า ไว้เพื่อนนั่งด้วย เหมือนผมเห็นตำรวจที่ให้โจรเข้ามานะ ผมเห็นตำรวจที่ให้โจรเข้ามา เฮ้ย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  โอ้โหทำไมมันโคตรแหลกเลย นั่นไงฮะผมว่าแล้ว ผมไม่ได้สแกม ถึงมันเปิดไอพ่นมันก็เร็วไม่เท่าผมหรอก เนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ย เนี่ยได้แค่นี้อ่ะอ่ะนะ อ่ะอย่า ความเร็วที่เฮ้ยอ้าวอ้าว ก็คือตอนเนี้ยคือถ้าเขาวิ่งคนเยอะคือมันแหลกมาก ดังนั้นมันจะยากในการจับ แค่ผมถอยหลังผมก็ขับตามทันแล้วอ่ะ บอกไว้เลย ก็คือไอ้จุดนี้มันเป็นจุดจูกได้นะฮะ สำหรับโจรนะ เนี่ยอ่ะ เฮ้ย เปิดได้พ้นสูงสุดเลยเหรอ เฮ้ย ผมเชื่อว่าเขาอยู่บนหลังคา มีผมได้ยินเสียงปืน นี่ไงเจอแล้ว นี่ก็คือรังโจรรังที่หนึ่ง นั่นเอง โอ้ตาย มันมีลูกซองสองคนน่ะ คือค่ายทหาร โอ้ไม่ว่ะ ไม่เป็นไรผมบินไปเลย จับไปเลย ขึ้นไหม ไม่ขึ้นผมไปแล้ว ผมจะไปรังโจรนะฮะ แก้แค้นหน่อย ซึ่งรังโจรนี่ว่าจะอยู่ในเมืองนะ ต้องหาดีๆน่าจะอยู่สักประมาณมุมๆอ่ะ ตรงขอบเมืองอ่ะ ตรงนี้ทางนี้ไม่ใช่ โอ้ยเมฆครึ้มเมฆครึ้ม อยู่ตรง นี้ รถผมมาแล้วมาแล้ว เอาไม่อยู่ โอเค ได้เวลาไปจับโจรกันนะฮะ เฮ้ยเจ๊ะอะไรโดด อะไรโดดดึงไม่มีอุ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาโจรจับกันดีกว่า โอเคนะถ้าเวลาเล่นเป็นโจรหรือตำรวจเนี่ยถ้ามีเสียงแบบเหมือนแบบ ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรสักอย่างเนี่ยหรือแสงไฟในเมืองเนี่ยมันกระพริบกระพริบแสดงว่า โจรเนี่ยไปตรงเนี้ยเพื่อไปตัดไฟ ซึ่งพอตัดไฟได้อะไรเราพอตัดไฟแล้วเนี่ยเราก็สามารถปล้นร้านเพชรได้นะนี่อันนี้สำหรับโจรนะ ผมก็เลยแบบมารอดักเลย ตรงนี้คือร้านเพชรนะที่สามารถปล้นได้ สิ่งที่สองก็คือนี่แบงค์ ปล้นได้ตลอดเวลาแต่ว่าปล้นได้ครั้งหนึ่งก็ต้องปล้นพอปล้นครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ต้องรอเวลาให้มันก็คือต้องถ้าตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าไม่เขียนว่าโค้ดเนี่ยก็คือปล้นไม่ได้ ผมว่าถ้าเข้ามาแล้วมีเสียงเพลงอ่ะก็คือนั่นแหละฮะมีโจรเข้ามาแล้ว ก็คือมันปล้นแล้วแหละ การที่โจรจะเข้ามาได้ก็คือโจรต้องมีบัตรของตำรวจนะ จุดที่สาม พิพิธภัณฑ์เป็นที่ที่ปล้นง่ายที่สุด ปล้นง่ายที่สุดมากเลยนะฮะนี่ ก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บก่อนจะไป เดี๋ยวตำรวจ โอ้โห คนน้อยมากเลยนะฮะ จับสบายและงานนี้ สบายมากเลย เหมือนได้เสียงอะไร นี่ไง ก็คือถ้าใครได้เสียงนี้ให้มาเก็บได้เลยนะ โอ้โหข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็น airdrop นะฮะคือถ้าเก็บปุ๊บจะได้เงิน 1,500 บาท เดี๋ยวไปหาร้านปืนดีกว่าผมจะไปเอาปืนนะฮะโอเค โอเคนะซึ่งร้านปืนในเมืองเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจะมีจุดเงี้ย โอเคเนี่ยได้แล้วเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเหมือนเดิมเลย นี่ กดใช้ไปเลย นี่ระเบิดระเบิดระเบิด ดูซิ quest บอกว่าไง อันนี้คอมพิวแล้วอันนี้บอกว่า Bob the Type Cement สักครู่นะฮะ โอเคไม่รู้ช่างมัน เดี๋ยวไปศูนย์ใหญ่ดีกว่า โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงศูนย์ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง quest นี้มันน่าจะมันบอกว่าให้เนี่ยไอเนี้ย ให้ผม ทำยางของไอ้เจ้าพวกอาชญากรเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เนี่ยหรือไอ้พวกเนี้ย ทำล้อรถของเขาเนี่ยให้ระเบิดหรือแตก คือเมื่อกี้ผมจับไปได้หนึ่งคนตอนเจอร้านที่เราโดนัท ซึ่งมัน ไปอยู่ไหนเนี่ย โอเค ก็ถ้าเป็นสมมุติว่าโจรถ้าพี่ผมเล่นเซิร์ฟที่แบบที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ตำรวจน้อยเนี่ยแต่โจรเยอะเนี่ยโจรตรงนี้เยอะแล้วก็ตรงนี้ก็เยอะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสถานที่แห่งการฟาร์มตังนะฮะของตำรวจ ซึ่งมันดีมากๆนั่นเอง เพราะว่าไอ้ตำรวจเนี่ยมันจะฟาร์มเงินได้ง่ายกว่าโจรนะเพราะว่าเวลาตำรวจจับโจรก็ได้เงินมาเพราะเราแล้วเราถ้าไปจับโจรที่มีค่าหัวเยอะๆเนี่ยเราก็ได้เงินตามค่าหัวมาเลยนะ โอเคก่อนอื่น เลย นี่เลย จะเอ๋ ผมจะมาดักที่นี่เลยนะ โอเค ที่นี่ไม่อยู่ก็ต้องไปเช็คที่รังโจรอีกที่หนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวไปในเมืองดีกว่า โอเคตอนนี้ผมเจอโจรแถวนี้ในเมืองเพิ่งจับโจรคนหนึ่งไปซึ่งมันขับรถนี้นะฮะ ผมจะไม่ยอมให้มันขับหรอก บอกไปเลย มีอีกหนึ่งคนอยู่บนนี้ มั้งฮะ คือถ้าใครมาในเมืองแล้วได้ยินเสียงกระดิ่งอะไรสักอย่างเนี่ย แสดงว่ามีโจรปล้นอยู่นะฮะ ลองที่นี่ดู อันนี้ไม่มีเสียง โอเคมีโจรจริงด้วย ขวาเลย ใช่ไหม นั่นไงใช่จริงด้วยเขาขึ้นขับผ่านไป มา มันนั่นละ ซ้ายแล้วกัน ขอร้านให้ดี ดูจากทรงแล้วเขาน่าจะ ไม่มา แต่ว่าก็ดีละได้กลับไปที่สถานีตำรวจ ปิดเลย มันต้องมีสักคนที่ผมจับมั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเอารถนี้มาแล้วนะฮะไอ้รถเนี่ยไอ้รถขนเงินเนี่ย ต้องไปเก็บเงินด่วน เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเจอแล้วไอ้คันนี้เนี่ย เอาหาย ต้องระวังนะ ก็คือถ้าโจรมีปืน AK อย่างนี้ต้องระวังไปให้ดีๆด้วย ยิ่งอยู่ยากเลยอย่างนี้ ตายแล้วหนึ่ง โอเคคือ เนี่ยนะฮะตายแล้วมันตายแล้วตรงนี้มันขนเงินนะฮะ ที่รอแค่มันเปิดเงิน รอตามเวลาที่กำหนดนะฮะ30 วิ ซึ่งไอ้รถเนี่ย โอเคตอนนี้ อีกแป๊บเดียวก็ได้เงินมาแล้ว โอเคน่าจะพลาด โอเค แสดงว่าเงินน่าจะเปิดก่อนนี้แล้วนะฮะหรือไม่ก็เขาพารถมาผิดจุด ผมคิดว่าเขาน่าจะพารถมาผิดจุดนะฮะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย จะไม่มีใครแหกคุกเลยเหรอ นั่นน่ะ เสื้อส้มสักคนยังไม่มีเลย โอเค ไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ โอเคนะฮะตอนนี้เมื่อกี้ไฟมันกระพริบนะฮะ โจรอยู่ตรงนี้ นี่ต้องปลอดภัยนี่แล้วมันจะมาปล้นร้านเพชร ในเมืองตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย เฮ้ย รถใคร เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงรถผม ถ้าหลอดไฟอยู่นี่โจรน่าจะมาจากทางนี้ไม่ก็ทางนี้ โอเค จะทางกับดัก นี่วางเลย ทีก็แค่รอนะเพราะโจรตัดไฟ ตัดไฟเสร็จปุ๊บมันก็จะมาปล้นร้านน้ำเพชรตรงนี้แน่นอน เพราะว่านั่นคือข้อดีของการตัดไฟนะฮะ มันจะมาปล้นเพชร รออยู่นะ โหโหเงินเดือนน้อยมาก เมื่อกี้ไฟมันเป็นพริบๆแล้วมันตัดไฟแล้วทำไมมันไม่มาปล้นล่ะ หรือว่าตัดไฟเฉยๆ เดี๋ยวนะ โอเคโจโหโจร นิ่งเลย นิ่งสนิทเลย เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เสียงรถมอเตอร์ไซค์แถวนี้ เสียงรถมอเตอร์ไซค์แถวนี้ มอเตอร์ไซค์ใคร ผมต้องจับให้ได้นะฮะ เพราะว่าผมแบบ ได้เงินมาเดือนมา100คือแสดงว่าผมแบบจับโจรได้น้อยมาก อุ้ย ชน หรือมันอยู่ที่รังโจร โจรมีแค่เนี้ย เนี่ยมันอยู่แค่นี้นะ คนในเซิร์ฟเนี่ย มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่นะฮะ ไม่ปล้นที่นี่แล้วมันจะปล้นที่ไหนอะ โอเค ผมรู้แล้ว เริ่มการปล้น ไม่รู้ใช่แบงค์ที่ไหน ไม่รู้ใช่แบงค์ตรงนี้หรือเปล่าฮะ นี่ไง ถ้ามีเสียงตึ๊ดๆๆแสดงว่าเขากำลังระเบิดนี่อยู่นะฮะ นี่ไง โอเค เขายิงผม ผมไปดักตรงนู้นดีกว่า นี่คือจุดที่เขาจะออกมานะฮะ ก็คือถ้าเป็นแบบเวลามาปล้นแล้วถ้ามันมีแบบทางลงบันไดอย่างเงี้ยแสดงว่าจุดที่เขาจะออกมาคือตรงนี้ เพราะมันคือทริคไง เพราะผมเคยปล้นมาแล้ว อยู่ข้างล่างนะฮะ เขาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวถ้าเขาออกมาทางนี้ก็จบ ไอ้ที่เสียงมอเตอร์ไซค์คือเสียงมอเตอร์ไซค์คนนี้นี่เอง จะเป็นสองคนเนี้ย น่าจะฆ่าหัวเยอะพอตัวอยู่ เฮ้ยเขาระเบิดแล้วเขาระเบิดแล้ว โอเค จะรอจับเลย ถ้าเขาออกตอนนู้นก็จบครับแต่ครับถ้าเขาออกตอนนี้คือผมได้เปรียบ เขาบ้าหรือเปล่า นี่ระเบิดแล้วมาอยู่ตรงนี้อยู่นี้เขาน่าจะกำลังเดินมา เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เขาสร้างบาเรียด้วย เสียงนั้นคือเสียงของปืนบาเรียนะซึ่ง ก็นั่นแหละ เขายิงไรเขาเห็นผมเหรอ นี่ไงจับ หนึ่งคนจับสองคน เรียบร้อยคนชื่อยูกับคนชื่อนี้โอเค สองคนนี้ใช่เลยนะฮะ โอ้ติดคุกสองคนกันละนาว กลับไปคุกดีกว่านะรอจับ โอเคผมมาถึงแล้ว สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกเลย นี่ โอเคผมสร้างไปแล้ว ก็ตรงนี้เพื่อเอาเขาเรียกว่าอะไร กดรีนะฮะพูดได้คือกดรี นี่ อันแน่มีอยู่สองคน ก็คือเขาไม่ได้เอาปืน ดังนั้น ง่ายเลย สบายมาก นี่จับหนึ่งคน ฝีมือการขับของเขาแย่มาก เนี่ย ผมขับเบาๆนะเนี่ย โอเคเขาเร่ง speed เขาเร่ง speed ลงน้ำว่ะ คนชื่อนี้นะฮะเขาจะเร่งแข่งกับผมว่ะ เขากด shift แล้วเนี่ย ผมจะดักเขา เขาจะแข่งกับผมนะเนี่ย แต่ผมจะไม่ปล่อยให้เขารอดหรอก เพราะผมคือโจเพราะผมคือตำรวจไง ตำรวจดีเด่นแห่งปีก็ต้องผมนี่แหละ โอ้ช็อตไม่ได้ มันไม่ได้อะมันไม่ทันอ่ะมันว่ายไม่ทันนะฮะ เฮ้ยเขาก็โดดเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหไม่ได้โอ้โหแลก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  นี่ก็จะอีกการหนึ่งของเซิร์ฟนี้นะฮะ นี่ไง อ้าวออกหนีเลย อ้าวเขาออกหนีเลยนะฮะเอามาไม่ใช่เขาติดคุกเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูที่คุกกันดีกว่า โอเคนะฮะตอนนี้ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็กำลังจะจับเขานะฮะ บอกเลย หูผมมาดีมากและหูฟังผมโคตรดีดังนั้น ไม่รอดสายตาแน่ และซึ่งผมรู้แล้วว่าเขาทำอะไร จับไปหนึ่ง จับอีกหนึ่งจบแค่นี้นะฮะ นี่แค่เนี้ย ผมจะรอนี่เขาเลยนะ มา นี่นะฮะตำรวจแห่งปีก็ต้องผมนี่แหละฮะ ผมคนนี้คนเดียวก็พอตำรวจแห่งปี ไม่มีใครเล็ดลอดผมได้ไปได้หรอก แต่ผมสงสัยว่ามันเอาบัตรมาได้ไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อทำไรอ่ะ ไอ้นี่ใส่หมวกเหยื่อ ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก นั่นคือมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะจับไอ้พวกนี้ได้ง่ายๆสมมติถ้าเขาวิ่งตามเรามาสมมติเราเป็นตำรวจแล้วเขาวิ่งตามเรามาให้เราวิ่งไปยังห้องตรงนู้น คือถ้าเขายังอยู่ในบริเวณคุกเนี้ยแล้วเขาไม่ได้ทำผิดอะไรคือแล้วเรากดจับเขาเนี่ยกดนี่จับเขา ครั้งแรกเสียเงิน25 บาทครั้งที่สองน่าจะกลายเป็นโจร เราก็ตายนั่นเอง มีอีกวิธีนึงก็คือ ถ้าเขาตามเราให้เราเดินมาในนี้แล้วเปิดประตูให้เขาพอเขาเข้ามาปุ๊บก็นี่อีจับเลยโอเคก็นี่แหละฮะ โอเคนะฮะก็การวิธีการเป็นตำรวจก็ประมาณนี้นะฮะก็เวลาเป็นตำรวจถ้าเราเจอแบบพวกศัตรูเยอะๆอ่ะ ก็แนะนำอย่าไปสู้นะให้พาเพื่อนไปด้วยนั่นเองเพราะถ้าปืน BAK คือจบไม่ได้ถ้ามันมี AK คือจบนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ ก็ถ้าใครเฮ้ย โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พ่องผมด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย